เงินเฟ้อ เงินฝืด
เอาไหมไหมคะ กี่บาทคะเอ๊ะเอาสองชิ้นค่ะ
เอาของกินนะคะ กินค่ะ
สองชิ้นนะคะ
แปดสิบบาทค่ะ
แปดสิบบาท
ใช่ค่ะ
เมื่อก่อนซื้อชิ้นละยี่สิบบาทเองนะคะ
อืมเดี๋ยวนี้ราคามันขึ้นนะคะเพราะว่าโรคโควิดด้วยนะคะมันก็เลยราคาขึ้น
อ่า มันเป็นแบบนี้เนื่องจากเกิดภาวะเงินเฟ้อ ภาวะเงินเฟ้อคืออะไร ภาวะเงินเฟ้อคือ ภาวะที่ราคาของสินค้าหรือบริการทั่วไปเนี่ยสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจนั้นมีมากเกินไป มีจำนวนเงินเท่าเดิม แต่ซื้อสินค้าได้น้อยลงนั่นเอง ระดับของภาวะเงินเฟ้อมี สาม ระดับ หนึ่ง เงินเฟ้ออย่างอ่อน ก็คือระดับราคาสูงขึ้นไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ประชาชนมีเงินจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น กระตุ้นการผลิต การลงทุน เศรษฐกิจขยายตัว สอง เงินเฟ้อปานกลาง ระดับราคาสูงขึ้น ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สินค้าบวกบริการราคาสูงมาก ค่าครองชีพสูงขึ้น ประชาชนเดือดร้อน สาม เงินเฟ้อรุนแรง ระดับราคาสินค้าสูงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สินค้าบวกบริการราคาสูงมากอย่างรวดเร็ว ประชาชนเดือดร้อนอย่างรุนแรง สาเหตุของเงินเฟ้อเกิดจากอุปสงค์มากกว่าอุปทาน เช่น ผู้ผลิตใช้ทรัพยากรในการผลิตอย่างเต็มที่ จนไม่สามารถผลิตเพิ่มได้ ราคาสินค้าบริการเลยสูงขึ้น ต้นทุนการผลิตสูงขึ้น เช่น ค่าจ้างแรงงานเพิ่มขึ้น ผู้ผลิตลดการผลิต ทำให้สินค้าขาดตลาด ราคาสินค้าบริการก็เลยสูงขึ้น ผลกระทบของเงินเฟ้อ หนึ่ง อำนาจซื้อของเงินลดลง ประชาชนต้องการใช้เงินเพิ่มเพิ่มในการจับจ่ายใช้สอย สอง ค่าครองชีพสูงขึ้น ความอยู่ดีกินดีของประชาชนนั้นลดลง หากเกิดเงินเฟ้อรุนแรง อาจทำให้ผู้ผลิตไม่สามารถขายสินค้า จึงลดการผลิตลง การผลิตบวกการลงทุนของประเทศเลยลดลงไปด้วย แล้วเงินฝืดล่ะ
แม่ไหมคะยี่สิบบาทค่ะยี่สิบล้านยี่สิบค่ะ เอาไหมคะเอาไหมคะอันนี้ลดแล้วนะคะ ช่วยไม่ทันเลยถูกค่ะยี่สิบบาทเองค่ะ อ่ะลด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 แค่สิบบาทก็ได้ค่ะสิบบาททีละสิบบาทเอง ลูกอืม ช่วยไม่ค้าหน่อยค่ะ
ไปเลยไปเลย
อ๋อลูกค้าจะไปไหนอ่ะเดี๋ยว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  เฮ้ย
ภาวะเงินฝืด ภาวะเงินฝืดก็คือภาวะที่ราคาของสินค้าบวกบริการทั่วไปนั้นลดลงอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจนั้นมีน้อยเกินไป มีจำนวนเงินเท่าเดิมจะซื้อสินค้าได้มากขึ้น แต่ประชาชนก็ไม่มีเงินเพียงพอที่จะซื้ออยู่ดี เฮ้อ ระดับของเงินฝืด เงินฝืดก็มี สาม ระดับเหมือนกันนะ ก็คือตรงข้ามกับเงินเฟ้อหมดเลย หนึ่งก็คือเงินฝืดอย่างอ่อน ก็คือระดับราคาลดลงไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี กระตุ้นให้ประชาชนเนี่ยซื้อสินค้าบวกบริการที่ราคาลดลง ทำให้เศรษฐกิจขยายตัว สอง เงินฝืดปานกลาง ก็คือระดับราคาลดลง ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ประชาชนไม่มีเงินซื้อสินค้าบวกบริการทั่วไป ทำให้ผู้ผลิตเนี่ยขายไม่ได้ จึงลดการผลิตลง และ สาม คือเงินฝืดรุนแรง ระดับราคาลดลงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีกันเลยทีเดียว สินค้าบวกบริการราคาลดลง อย่างมาก อย่างรวดเร็ว การผลิตเนี่ยหยุดชะงัด เกิดการว่างงานด้วยนะ แล้วสาเหตุของภาวะเงินฝืดล่ะ เกิดจากอะไร เกิดจากการพิมพ์ธนบัตรออกมาใช้น้อยเกินไป จึงไม่เพียงพอกับความต้องการ สอง สถาบันการเงินลดหรือชะลอการปล่อยสินเชื่อ สาม ขาดดุลการค้าต่อเนื่องยาวนาน ทำให้สูญเสียเงินตราให้กับต่างประเทศ ผลกระทบของภาวะเงินฝืดมีอะไรบ้าง มันทำให้อำนาจซื้อของเงินมากขึ้น แต่ประชาชนไม่มีเงินเพียงพอในการซื้อสินค้าหรือบริการ การผลิตหรือการลงทุนเนี่ยลดลง เพราะผู้ผลิตขายสินค้าหรือบริการไม่ได้ เกิดปัญหาการว่างงาน ประชาชนมีรายได้น้อยลง เพราะเศรษฐกิจซบเซานั่นเอง แล้ววิธีการแก้ไขปัญหาของภาวะเงินเฟ้อของเงินฝืดล่ะ ต้องทำยังไงดี อย่างนี้ต้องถามกับผู้นำของประเทศ ถามนายกดีกว่า อ้าว เจอรองนายก จะรู้อะไรบ้างไหมเนี่ย ฮะ รองนายกเนี่ย ไม่รู้ ไม่รู้อย่างเดียว
ไม่รู้ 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 ผมไม่รู้เลย ไปรู้จะไปรู้ได้ไงเอาต้องถามนายก ต้องถามนายก
ท่านนายกท่านนายก
อ่านั่นไงท่านนายกมาแล้วท่านนายก
ท่านท่านท่านนายกมาแล้วท่านนายกมาแล้ว
ขอขอขอเรียนเชิญหนะครับท่านนายกครับ
มีอะไรกัน ฮะถามอะไร
อ่าอยากจะทราบว่า ในวิกฤตแบบนี้ท่านมีนโยบายยังไงในการแก้ปัญหาของประเทศครับ
ครับครับ
อ่า แนวทางการแก้ไขปัญหาเงินเฟ้อก็คือ เราจะใช้นโยบายแรกก็คือนโยบายการเงินแบบเข้มงวด ก็คือเพิ่มอัตราดอกเบี้ย เพิ่มการจำหน่ายหลักทรัพย์ของรัฐบาล เพิ่มอัตราเงินสดสำรองตามกฎหมาย แล้วก็เพิ่มอัตรารับช่วงซื้อรถนั่นเอง และนโยบายถัดไปก็คือนโยบายการคลังแบบหดตัว ก็คือเพิ่มการเก็บภาษี ลดการก่อหนี้สาธารณะ ลดการใช้จ่ายของรัฐบาล และใช้งบประมาณแผ่นดินแบบเกินดุล
อ่าอะไรอะไรถามอะไรล่ะ
ท่านครับแล้วอ่าแล้วถ้าเกิดในเกิดอ่าวิกฤตเงินฝืดขึ้นมาเนี่ยอ่าท่านมีแนวทางในการแก้ไขประเทศอย่างไร
อ่ะ แกก็คงไม่รู้อีกเช่นเดิมนั่นแหละ เฮ้อ วันวันนึงรู้อะไรบ้างเนี่ย เป็นตั้งรองนายก เฮ้อ เดี๋ยวบอกเองก็ได้ อ่ะ ก็อย่างที่บอกไปตอนแรกนั่นเองนะครับว่าเงินฝืดก็คือตรงข้ามกับเงินเฟ้อหมดเลย ก็คือใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลาย แต่เงินเฟ้อเมื่อกี้เนี่ยใช้นโยบายการเงินแบบเข้มงวดใช่ไหม พอถึงเงินฝืดขึ้นมาก็ต้องใช้แบบผ่อนคลายนั่นเอง ก็คือลดอัตราดอกเบี้ย ลดการจำหน่ายหลักทรัพย์ของรัฐบาล ลดอัตราเงินสดสำรองตามกฎหมาย แล้วก็ลดอัตรารับช่วงซื้อรถนั่นเอง อ่ะ แล้วก็ใช้นโยบายการคลังแบบขยายตัว แต่เงินเฟ้อเมื่อกี้หดตัวใช่ไหม พอเงินเฟ้อขึ้นมาก็ต้องขยายตัว ก็คือลดการเก็บภาษี เพิ่มการก่อหนี้สาธารณะ เพิ่มการใช้จ่ายเงินของรัฐบาล ใช้งบประมาณแผ่นดินแบบขาดดุล สรุปทั้งหมดทั้งมวลแล้วจึงได้ดังต่อไปนี้